สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการดูดวงด้วยไพ่ยิปซี คลิปนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคุณกับเขาในตอนนี้ Judgment หนึ่งถ้วย สองดาบ หกดาบ The Star 10ดาบ The Tower The Fool สองถ้วย ห้าถ้วย คุณกับเขามีพลังงานของธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุลมเมถุนตุลกุม และธาตุไฟ ระหว่างคุณกับเขา มันคือโชคชะตา ที่นำพาให้คุณทั้งคู่มาได้พบเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่ทุกอย่างมีเหตุมีผล คุณกับเขาคือความรัก คือความประทับใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบ ครั้งแรกที่เจอ แต่อาจมีเหตุผล หรือมีความจำเป็นอะไรบางอย่าง ที่ยังให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปไม่ได้ ซึ่งใครบางคนอาจมีเหตุผลที่มีคนของตัวเองอยู่ก่อนแล้ว หรือมีความจำเป็นอย่างอื่น ที่ยังไม่สามารถที่จะเลือกหรือตัดสินใจได้ แล้วมีเหตุที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องแยกย้ายห่างจากกันออกไป แต่ถึงอย่างไร ต่อให้นานแค่ไหน คุณทั้งคู่ก็ไม่อาจที่จะลืมกันลงไปได้เลยจริงๆ ยังคงคิดถึงกันเสมอ ถึงแม้ความสัมพันธ์อาจจะทำให้คุณทั้งสองต้องเจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็ไม่อาจที่จะลืมกันไปได้ จะลืมก็ลืมไม่ลง คุณกับเขามีความจริงใจ ต่างก็มีความรักแท้ที่ให้แก่กันและกัน และก็ยังคงเสียใจ และยังคงเจ็บกับสิ่งที่เป็นอยู่แบบนี้ ครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำๆ แต่ถึงแม้ว่าต่างก็ต้องเจ็บปวดมากสักเท่าไหร่ ไม่อาจที่จะปล่อยมือกันไปได้เลยจริงๆ เพราะความรู้สึกที่คุณทั้งคู่มีต่อกันนั้นมากมายและลึกซึ้ง ยากเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ